พลทหารพยดล
มาค่ะ
ครับผมด้วย เอาแก้ว เอาเล็งปืนเล็งปืนเร็ว
ก็ ก็เปิดหน้าต่างถ่าลูกถ่าหลานแล้ว ตาชู
เฮ็ดใส่ขันหาตัว
อืม ไหน โอ้ย ตาชู
เดี๋ยวเปิดหน้าต่างค่ะ สร้างสีน้ำล้างหน่อยสร้างสร้างสีน้ำหน่อย
เอากะยายต้นตลาดมาหดเมื่อวานเมื่อก่อนนี่
ไม่เคยได้จับ
ลูกหลานกลับมาเยี่ยมมายามบ้านเด้อ เห็นบ่นี่ผู้ใดนี่มาส่งเนี่ย เห็นบ่ดีใจบ่ตรงมื้อนี้ลูกหลานมาเบิดสุคนเด้อ
เอาเบียร์กินแน่
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับในช่องนางเพ็ญชาแนลจ้า สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ทุกคนเพนจะพาทุกคนมาเที่ยวสงกรานต์เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์กันนะคะ เพนก็จะพาทุกคนไปเที่ยวสาดน้ำที่หน้าตลาดที่อำเภอของบ้านเกิดเพนเองนะคะนั่นก็คืออำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนั่นเองจ้า
ปีนี้
เป็นปีพิเศษนะคะทุกคนปีพิเศษเพราะอะไรเพราะว่าเพนได้กลับมาเที่ยวสงกรานต์นะคะช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้เพนไม่ได้เที่ยวหรือว่าไม่ได้กลับมาบ้านช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นานหลายปีมากๆนะคะเพื่อนๆถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยนะคะทุกคนที่ได้กลับมาในช่วงเทศกาลแบบนี้นะคะ เราก็จะได้สังสรรค์กินข้าวกับญาติของเรานะคะซึ่งโอกาสแบบนี้มีน้อยมากสำหรับตัวเพนนะคะทุกคนเอาละจ้าก่อนที่เราจะไปเล่นน้ำสาดน้ำกันที่หน้าตลาดนะคะวันนี้เพนก็จะพาญาตินะคะทุกๆคนนะคะไปส่งน้ำของคุณตานะคะซึ่งคุณตาของเพนได้เสียไปหลายปีแล้วนะคะทีนี้ทุกปีของเทศกาลสงกรานต์นะคะญาติญาติทุกคนนะคะลูกหลานก็จะไปส่งน้ำกระดูกของคุณตานะคะอยู่ที่วัดภูพระบาทบัวขาวนะคะทุกคนเราก็ได้เก็บกระดูกแล้วก็ธาตุของคุณตาไว้ที่นั่นนะคะเราก็เลยจะพากันไปส่งน้ำคุณตานะคะก่อนเราจะไปเราก็จะมาลองท้องกันก่อนนะคะทุกคนวันนี้เพนกับเด็กๆนะคะญาติญาติก็จะพากันทำเนื้อย่างกินกันก่อนจ้าอากาศร้อนๆแบบนี้เราก็ต้องย่างกันร้อนๆแบบนี้ละจ้า ไม่อยากเล่นแล้ว มากินข้าวมาลูกมา เอา จม ฮะ
นั่งหนารถ
ยายยายเอานี่ไปให้ยายบูถือนะฮะเขาส่งน้ำเอ้ยฮะเขาหดน้ำ หน้าบ้านข้างหน้า เดี๋ยวบักตู่
เนี่ยไปทำเหมือนกับพ่อม่า
ใช่
แม่เราก็ไป ไป
ให้ใครให้มาม่าให้อาม่าเหรอ
เอามาเอามา
ย่าถามหน่อย เราโตขึ้นมาเราจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ไม่ใช่ปัญญาอ่อนโลก
ผู้ชาย อะไรนะ
ตอบให้มันเข้มแข็งหน่อย ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
เออ
คนคนพลทหารชื่อจริงชื่ออะไรนะ
ไอ้ผู้ชาย
น้องชื่อจริงชื่ออะไรนะ
ผู้ยดน
ผู้ยดลผู้ยดลใช่ไหม พลทหารผู้ยดล
มา
ครับผมด้วย อ้าวทำไมไม่มีครับผมหรือว่าคะเอาเอาจริงๆเอาค่ะหรือเอาครับผม
มาค่ะ
ทั้งหมดแถวต้องพลทหารผู้ยดล
เออ โอ้
โอ้ยหัวแต่เห็นมือนี่แล้วเว้ย
เราเป็นผู้ชายนะลูกท่องไว้ในใจผู้ชายผู้ชาย
ผู้ชายนะไม่ใช่ผู้หญิงนะ ถ้าผู้หญิงไม่ได้นะผู้หญิงอ่ะ เล็งปืนหน่อยเล็งปืนยังไง เอาแก้ว เอาเล็งปืนเล็งปืนเร็วๆ
ก็ก็เขายิงเอ็ม
เอายิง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 
เอ็มสิบหก
ยิงพลทหารตอบโต้เร็วๆ
จับปืนแบบ
พลทหาร ครูว่าอะไรนะครูครูยะดน
คุณจะโดน
ครูยะดนครูยะดน
เธออย่ายอมแพ้สิภูยดล
พลทหารครูยะดนเร็ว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 
เบิ้งเบิ้ง
ข้าศึกโจมตีแล้วพลทหารครูยะดนเร็ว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 
เบิ้งท่ายิงกันรู้แล้วไป
แม่ปืนห้าง
สายสายมันรุด
ปืนห้าง
ดูท่ายิงก็รู้แล้วว่ายังไง
นับนังทับสาย
เออ
สายสายหักสายรีบสายรีบ
ปืนพังแล้วปืนพังแล้ว โดนเขาโจมตีปืนพังแล้ว
เราจับปืนแบบแน่นหนา
เออดูท่ายิงเนี่ย ของเราน่าจะอันนู้น
ในเหลี่ยมเหลี่ยมนั่นแหละ
เหลี่ยมเหลี่ยม
เหลี่ยมเหลี่ยมงามกับโมน่ะของตาชูเนี่ย
เปิดของห้องน่ะ
เหลี่ยมเหลี่ยม
เคยเห็นไหมตาชู จำได้
ไม่เป็นเปิดประตูให้เรา
ลูกเขา
ไป เปิดหน้าต่างถ่าลูกถ่าร้านแล้วตาชู
เอากันก็สิเฮ็ดใส่ขันหาตัว
อืม
เอาอันยาออก
ไหนโอ้ยตาชู
เดี๋ยวเปิดหน้าต่างค่ะ
เอ๊ะพ่อใหญ่เอ้ยลูกหลานมาเด้อมานี่เด้อ
เงินมามื้อนั้นเด้ พวกยายไผ่
ผู้ใดถาม
แม่นอยู่พวกยายไผ่เพิ่นมานี่
เอาพ่อมาหรอก
แม่นเอารูปมาเฮ็ดใส่เอาย่า
เอาเอาเอาอันนั้นนั่นขึ้นนะ แจ้งเงินน่ะมาใส่นี่
ขาดเขาแดงมาบอก
พ่อใหญ่ๆนี่นะมาเบิ่งดูเป็นทองคำไป
ไหน ของผู้ใดล่ะ
เรามาเปิดหน้าต่างขาเนี่ยถ้าได้เป็น
โอ้ ย น้องขาว ด่างของใจแพง น้ำล้างแน่ ล้างสีน้ำล้างหน่อยจ้างล้างสีน้ำหน่อยได้เงินกับพญานา
เอ้ากะยายต้นตลาดมาหดเมื่อวานเมื่อก่อนนี่แหละ
น้องเลยได้จับ
พ่อใหญ่เอ้ย
ว่าเอายังแล้วขอรวยๆอย่างเดียวตอนนี้
ลูกหลานกลับมาเยี่ยมมายามบ้านเด้อเห็นบ่นี่ผู้ใดนี่มาส่งเนี่ยเห็นบ่ดีใจบ่ตรงมือนี้ลูกหลานมาเบิดสุคนเด้อค่ะผู้เดียวแม่นั่งจอยเด้อกับไผวาชัยโยศไออาม
อยู่ไกล
พ่อใหญ่มีสุขเด้อสาธุสาธุสาธุเออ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 
ใส่กระดาษทิชชู่ให้
ใจบุญเนาะบัดนี้ลืมแล้ว
ตาลีนั่นแหละ
นี่นั่งหน้า
เออเอาตัวนี้ไปลงบ้านบ้านบ้านเจ้าตัวนี้บ้าน ไปโลด
นั่งหลังก็มาลูกลูกนั่งหลังก็มาเลยไม่เป็นไรย่าอยู่
ทำไมมันร้อนอย่างเลยนะ
รักกันไหม เอาตูดเลยล่ะ
โอ
มานั่งน้ำกันเนี่ย
้ เนาะ
โอ้แครอทโอ้ขึ้นได้ไหมเนาะ
อ่ะเติบไปสตางค์เติบไปให้ย่านั่งด้วยโอเคไปโอ้
เอาเอาเดี๋ยวเรื่อย
โอ้ นี่ของของยายห้องอ่ะเป็นสีเหลือง
ไหน
อันนี้บอก
นี่มีสองอันนี่มีเหลืองนั่นกับเหลืองนี่นี่
นั่งไหน
เอาปืน
เลี้ยงอันไหนเก่าเลี้ยงไหนเก่ากว่ากัน
นั่งไหนอ่ะ
นี่ครับไอ้ไอ้นั่นน่ะ
น่ะนั่งนี่นั่งลงพื้นเลยนั่งลงนั่งลง
สีครีม
สิ
มีมีสีเหลืองกับสีครีมเนี่ยเพราะของของ
เลี้ยงอันนี้ไล่เดียวกันเนี่ย
ของเย่ ของเย่เหมียวเย่เหมียวกับสีเหลือง
จ้างบ่มีดอก บอก ของไอ้เหมียว
เหลืองคือกัน มีเย่เหมียว เย่ห้องอะสีเหลือง ยังว่า เฮ้ยเหลี่ยมงามของพ่อใหญ่ เหลี่ยมมันง่องไปแล้ว
เจ็ดเจ็ด
ของพ่อใหญ่เหลี่ยมโอโอ
แม้แต่ผม
อืม
แบบ
นี่นี่คือโมเด้เออเอามาใหญ่เจ็ดเจ็ดเบิดขาดเลย
ลงมา
ขาดพักผ่อน
สิบเก้าสิบเก้า บ้าน
สิบเก้า
พระประแดง
งาน
หยุดวันหยุด
จ๋า
วันหยุด
โอ้หยุดถึงวันที่สิบเก้าอ๋อ
หยุดว่าวันที่ยี่สิบสองเลย
เอาขึ้นได้หยุดอะไรเนี่ย
เอาเขากลางวันอีกอะ
เขาปีนี้เขาหยุดน้ำพาเด็กๆไปเล่นน้ำค่ะทุกคน เต็มรถเลยตอนนี้ ไป let's go
ยังไม่ครับเอกอยู่ที่เจ๊เพียนเนอะ
ไปเขานี่เรา let's go เออ let's go
เขาจะเอาตุ๊กแกมาไหมอ่ะ
นั่นไง ไม่รู้ พี่ไม่รู้
ไอ้เงี้ยเด้อจอดเงี้ยนเด้อไอ้ตอน
ไอเอกไปใส่
ไอ้เหี้ยเป็นของ ซ่า
โอ้ย
ญี่ปุ่นมีป่ะ จะเฮ็ด
ทำไมถ่ายแต่คนอื่นไม่ถ่ายตัวเองแล้ว
ญี่ปุ่นมี คนคนฟังญี่ปุ่นฮะ มี
จักรยานไฟฟ้าเหรอ
อ่า
มี
เบาๆเบาๆมาเร็ว
จักรยานไฟฟ้า
ที่บ้านไหมมีไหมที่บ้านรอบไหม
มอไซค์ไหมแขไป
เอ้าแล้วตัวเอกจะนั่งตรงไหนอ่ะ
บ้านพี่อ่ะ
แขไป
แง่ๆกันเลย
เอามาพี่เอามาพี่เนื้อมาพี่
นี่ตรงนี้ก็ได้เห็นไหมนี่
มาพี่ โอ้เสียดายเนี่ย
มันจะเต็มแบบเป็นหมูตูด
เออ
มัน
Let's go
มันร้อนมันร้อนเนี่ยรถตัวเองก่อนเลยนี่มันร้อนเนี่ย
Let's go
เกี่ยว
ไปไหนคะ
อ่า ไอ้ภาษาเราก็อีลิตเรานี่ละ
คนเล่นเออเหล่ายัน
เอาขามานี่เลย
เย็นมากเวอร์
ดึงขาที่ดึง
ซัดซัดซัด
อย่าสาดลงใกล้ๆระวัง สาดเขาลูกสาดเขา สาดไหมน่ะ โอ้ตึงจ้าเนี่ย โอ้หนาว แขนแขนเปียงแน่ นั่นเด็ดเหรอ เย็นไว้แต่เอกไม่ช่วยอะไรเลยโอ้ยเฮีย ป้าเมียปืนนะมั้งเอกเนี่ยเลย
ยิงเลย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 
สาดแล้วป้าสาดเลย
แม่เราซื้อมาไหน นี่จอดซื้อน้ำแข็งแน่หนาว หนาว หนาวมาแล้วบัดนี้หนาว โอ้บ่กินห้ามาละ
ล้างให้หน้าหน่อย
เย็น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 
ว่าอย่าฉีกเข้าไปรถ
เอาอะไรอีกไหมเอาอะไรอีกไหมเครื่องดื่มเอาอะไรอีกไหม
เอาน้ำแข็ง
น้ำแข็ง
เอาน้ำแข็ง เอาของคน เอา อ่าอันนี้สองคนนี้ไปไหนคะ ไปไหนคะ สนุกไหมคะ อยากอยากได้น้ำแข็งมันต้องให้ระยะการสาดด้วย ให้หน่อย
แป้งครับแป้งหน่อย
ต้องต้อง
ลง ลงไปแล้วเดี๋ยวมาลงมาลงนี่แล้ว
ที่ไหนวะเนี่ย
โอ้
แรกแรกไปไหม เฮ้ย เอาเบียร์กินแน่
จอดจอดจอด
กูหนาว
ไม่ไม่พาพาไปเล่นภาษาทำไมขับไปเลยนะกลัวแล้ว เบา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  มันต้องเบาจบคำเลยให้เรากันเลย เบาๆหน่อยเบาๆหน่อย
จอดครับจอดจอดจอด
นี่เอาละเอาละให้ผู้สาวให้ผู้สาวให้ผู้สาว
สู้ไปไม่ได้สู้เลย ปวดผู้หลัง
โอ้เข้าไปแล้ว ปืนท่านเบิด แม่มึงเนี่ย โอ้ย
หน่อย
จอดจอด จอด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 
ไม่อยากลงแล้วอ่ะเมื่อย ไหน ไหน อ๋อ เอาไปถือต่อ เอาไปถือต่อ อ่ะ หาตรงนู้นสิ
แก้มกูเสีย
มามา แม่ อุ้ย แค่แค่
นี่แก้พลาสติกไอ้ตัวตัวโอ้ โอ้โอ้เฮ้ยอีตังตัง
เอา คนละห้องเก่งคนละห้องแค่ แค่นั้น
น้ำเย็นไหมอ่ะน้ำเย็นปะ
เย็น
ไม่เห็นเวลาแล้วจับเลย
เอากล่องหายไปไหนพุ่นอ่ะ โอ้ย
อ่ะ
สนุกกันใหญ่เลยค่ะทุกคนเด็กๆสนุกกันใหญ่เลยพาเด็กๆขี่อ้อมตลาดนะคะตลาดบ้านของเบนเองหนุนอ้อมไปตั้งไกล <laughs> แต่เบนไม่ลงเพราะว่าเป็นหนาวนะเล่นที่บ้านก็หนาวแล้วนะคะตอนนี้ก็เอาเด็กๆมาจอดที่หน้าตลาดก่อนนะเขาอยากมาเล่นที่นี่กัน <laughs> สนุกไหมลูก เป็นกลุ่มๆเลยนะคะ สนุกมากๆ เป็นปีแรกที่เพนได้มาเล่นสงกรานต์นะทุกคนก็คือแบบอู้สนุกมากๆเลยค่ะ